สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคน สวัสดีครับพี่น้องยูทูบเบอร์ครับผม ครับพอกับบ่าวกวางครับผมมือยูทูบเบอร์มือใหม่ยูทูบเบอร์ครับเพื่อนๆบ่าวกวางกำลังจะไปทำงานครับพี่น้องก็เลย นั่งอัดคลิปสักคลิปหนึ่งครับส่งในระบบก่อนพี่น้อง เป็นวิดีโอสั้น ไอ ไอเป็นวิดีโอยาวครับผมก็เฮ็ดไม่ยาวหรอกพี่น้องก็ประมาณสามนาทีครับผม ครับต่อไปบ่าวกวางก็จะบ่ได้เฮ็ดยาวหรอกประมาณสักสามนาทีนี่แหละ ส่วนใหญ่เพื่อนๆเบิ่งบ่ค่อยจบดอกเนาะ ส่วนใหญ่เลยนะครับ ก็หามาดูจบไหมก็มีอยู่ครับแต่ว่ามันบางทีแบบเพื่อนๆบ่มีเวลาที่จะเบิ่งยาวๆจนเกินไป แล้วก็ทำวิดีโอสั้นๆเฮ็ดวิดีโอสั้นแหน่ยาวแหน่ผสมกันไปเนาะพี่น้องเนาะขอบพระคุณทุกการรับชมเด้อเพื่อนทุกท่านครับที่เข้ามาเบิ่งวันนี้บ่าวกวางก็อาจสิค่อยๆปั้นช่องไปเรื่อยเลยพี่น้องบ่ฟ้าวดอก ก็เข้าใจอยู่ครับเพื่อนๆบางท่านบอกว่าไลฟ์ยาวๆไปเลยครับบ่าวกวางก็อยากมีเวลาไลฟ์อยู่ครับเราก็ทำตามเวลาเรานั่นแหละทำตามความสามารถเรา เรามีเวลาเท่านี้เราก็ทำเท่านี้นะครับว่าจบไวจบหลังก็เข้าเส้นชัยคือกันนะพี่น้องเนาะบ่ได้ว่ากันขอบพระคุณมากๆนี่นะครับทุกคนช่วยกลับรถได้พี่น้องใช้เวลาบ่ต่ำกว่าเป็นนาทีนะ <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อครับทุกการรับชมตอนนี้ก็มีสี่โมงเช้าแล้วพี่น้องสามโมงกว่าหรือสี่โมงประมาณนี้เนาะขอบพระคุณมากๆเลยนะครับช่วงนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับได้จบกันไปหลายรุ่นแล้วบางท่านก็ทำสองช่องสามช่องประมาณนี้นะครับถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะครับบ่าวกวางทั้งช่องแดงก็จะเฮ็ดแค่ช่องเดียวเลยพี่น้องบ่เฮ็ดพอสองสามช่องก็เมื่อยครับบ่าวกวางเฮ็ดเล่นหลายทางนะพี่น้องสร้างตัวตนหลายแพลตฟอร์มมันก็จะเอาตามความสามารถเจ้าของแหละตามกำลังตัวเองนั่นแหละกำลังตัวเองไปได้เท่าไหร่ก็ทำเท่านั้นอ่ะมันยาวพี่น้องสามนาทีแล้วบ่าวกวางขออนุญาตจบทำการบันทึกไว้เท่านี้นะพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผม